สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาพร้อมกับดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ถึง 1 มกราคมนะจ๊ะ เข้าปีใหม่แล้วจ้า คลิปนี้ โอเค คนเกิดวันอาทิตย์นะ เราจะดูด้วยกัน 5 เรื่องเหมือนเดิมนะจ๊ะ การงาน การเงิน ความรักสุขภาพและโชคลาภนะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน โอเค อธิษฐานตอนสับไพ่ได้นะจ๊ะ ดูซิรอบนี้ไพ่จะแนะนำอะไรหรือเตือนอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มาเลย โอเค นะขอจัดนิดนึงจะได้มีเนื้อที่เพิ่มอีกหน่อย มาเลยจ้า ขอเริ่มที่เรื่องงานก่อนนะ โอเค คนเกิดวันอาทิตย์งานอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย หรืออาจจะถึงแล้ว เป็นไงบ้าง การงาน โอ้โห เป็นช่วงที่ <laughs> พูดเลยว่า ถ้าใครอ่ะที่ปกติทำงานคนเดียวหรือรับผิดชอบงานคนเดียวจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เช่นเป็นเจ้านายตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่แรกอ่ะจะไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะ แต่ถ้าหากใครที่ทำงานในองค์กรหรือทำงานเป็นหมู่คณะ แล้วก็ปกติเนี่ย จะมีเพื่อนร่วมงานมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่รอบนี้เหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณมีเหตุให้ต้องรับผิดชอบงานหรือว่าจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอะไร เพียงคนเดียว <laughs> เพียงลำพังไม่มีใครช่วย เหตุจากอาจจะหัวหน้างาน แนะนำหรือว่าจงใจเลือกคุณเลย ให้มาทำงานอะไรบางอย่างโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นงานที่เหมือนกับว่า คนอื่นเข้ามาช่วยอะไรไม่ค่อยได้ ต้องฟันฝ่า ต้องรับผิดชอบ ต้องดูแล ต้องจัดการเพียงคนเดียว หรือ ไม่แน่อีกกรณีคือเจ้านายเลือกคุณมาเหมือนกับ เป็นคนคอยรับผิดชอบดูแล จากที่มีเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้อาจจะอยู่ระดับเดียวกันคุณกลายมาเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกึ่งหัวหน้าย่อยๆ กลุ่มย่อยๆอะไรแบบเนี้ย กลายมาเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าแบบกลุ่มย่อยๆอีกทีนึง ต้องรับผิดชอบดูแลงานอะไรหลายๆอย่างมากเลย เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลย ก็รับผิดชอบงานเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่แน่จะเข้าไปสู่อาทิตย์หน้าด้วยหรือเปล่า แต่อาทิตย์หน้าน่าจะสบายแล้ว งานพอเข้าอาทิตย์หน้าเริ่มเบา แต่อาทิตย์นี้บอกเลยว่างานหนัก ต้องฟันฝ่าเยอะ ต้องสู้อุปสรรคเยอะ เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย แล้วรู้สึกท้อแท้ด้วย เพราะเหมือนกับว่ารับผิดชอบอะไรหนักๆอยู่คนเดียว แต่รอให้มันผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อน แล้วคุณจะดีขึ้นเรื่องงาน จะรู้สึกสบายขึ้น อย่างน้อยหลายๆอย่างมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ไอ้หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมันอาจจะเบาลง หรือบางทีคุณอาจจะเริ่มชินกับมัน สามารถจัดการวางแผนอะไรได้แล้วเรียบร้อยเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากใครที่เป็นเจ้านายตัวเองและทำงานคนเดียว ทำงานด้วยความสามารถตัวเอง ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครมาก อันเนี้ยจะค่อนข้างดี อาจจะได้ลูกค้า รายใหญ่ หรือเป็นลูกค้าที่อยากจะ support เฉพาะคุณคนเดียวเนี่ย แต่ก็อาจจะป้อนงานคุณเยอะหน่อย แล้วคุณก็จะต้องแบบโอ้หัวหมุนทำหลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วก็บางทีทำหามรุ่งหามค่ำเลยนะ จากหน้าไพ่เนี่ย ทำเหนื่อย ทำเหนื่อยมาก ยากมาก แต่ก็ทำผ่านไปได้ด้วยความที่ลูกค้าคนนี้มั่นใจชอบงานคุณ ชอบฝีมือ ชอบแนวงานของคุณอะไรแบบเนี้ย เลยกลายเป็นว่าดีลงานแล้วให้งานเรื่อยๆ เป็นงานที่ยาก แต่คุณทำได้ <laughs> แต่อาทิตย์นี้ผ่านไปคุณจะสบายขึ้นและไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเรื่องงานถือว่าดีนะผ่าน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะ เพียงแต่ต้องสู้อุปสรรคกับปัญหายิบย่อยนิดนึง เท่านั้นเอง ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่า คนเกิดวันอาทิตย์ การเงินเป็นอย่างไร การเงินพูดตรงๆว่ากำลังอยู่ในช่วงรอออกดอกออกผลอยู่ บางคนเนี่ย คือเห็นเงินกำลังจะมาแล้ว อยู่ตรงหน้าและใกล้ว่าจะได้แล้ว บางคนเห็นแล้วเงินเดือนจะต้องออกแน่นอน หรือบางคนเห็นแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวทำงานนี้เสร็จได้เงินแน่นอน แต่ตอนนี้ถามว่าได้ยัง ยัง <laughs> ยัง แต่รอก่อนอีกนิดนึงอีกนึงจะได้แล้ว ส่วนใหญ่เงินจะมากับงานนั่นแหละ ไม่ค่อยได้มาแบบฟลุกๆหรือจากที่ไหนสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ได้จากผลงานหรือ ผลงานประสบผลสำเร็จจึงได้ค่าตอบแทนงานเสร็จเรียบร้อยได้ค่าตอบแทนส่วนใหญ่เงินจะมาจากงานซะส่วนใหญ่เลย แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่ต้องลงทุนลงแรง หรือว่าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยไปก่อนแล้วถึงจะได้ เอาความสามารถเอาแรงกายเอาแรงใจเอามันสมองเนี่ยไปแลกมา อันนี้ต้องบอกเพราะว่าอะไรไหมมันมีบางกรณีบางคนไม่ต้องทำอะไรก็ได้เงินไง <laughs> ก็เลยต้องบางคนไม่ต้องไปทำอะไรเหนื่อยมากนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆแบบว่าบุญเก่าส่งดีอะไรเงี้ยงานสบายเงินดี <laughs> ได้เงินหรือไม่ก็ได้มาจากทางนั้นทางนี้คนรักให้บ้างพ่อแม่ญาติคนนู้นคนนี้เพื่อนให้บ้างอะไรเงี้ยมันมีกรณีนี้ก็เลยต้องบอกก่อนว่า ถ้าหากของคุณสำหรับสัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์เน้นงานได้เพราะงานได้เพราะความสามารถได้เพราะว่าไปทำ นี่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 นั่นมาก่อนถึงได้มานะจ๊ะเป็นผลตอบแทนจากการทำงานหนักนั่นเอง แต่ว่าถามเงินดีไหมเงินดีนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ทันใจมันต้องรอนิดนึงมันต้องรอนิดนึงมันต้องรอหน่อยเงินกำลังเดินทางมา อาจจะไม่ได้ดั่งใจถ้าหากคุณใจร้อนแต่ถ้าหากใครใจเย็นเนี่ยสบายมากเดี๋ยวก็มาแล้วแถมบางทีมาด้วยกัน เป็นติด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 กันเลยได้มาติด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 กันเลย แต่ส่วนใหญ่ต้องผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วมั้ง น่าจะเป็นช่วงได้ของขวัญเงินเดือนออกปีใหม่อะไรเงี้ยเงินเลยเข้ามาหลายหลายอย่างหลายหลายรายการจากหลายที่หลายแหล่ง โอเคเงินผ่านแล้วมาดูความรัก ความรักเป็นยังไง ความรักดีหรือเปล่า โอ้ <laughs> ทำไมขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ บอกเลยความรักไม่ว่าจะโสดจะมีคู่นะช่วงนี้พักก่อนมีแต่ความพักผ่อนมีพักผ่อนจริงๆไม่ได้ไปพักผ่อนอะไรไปท่องไปเที่ยวนะหมายถึงพักก่อนหมายถึงพอก่อนกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเอาอะไรมากกับเรื่องความรักกับคนรักหรือว่ากับครอบครัวในช่วงเนี้ยให้ปล่อยผ่านไปบ้างช่วงเนี้ยพูดเลยคุณค่อนข้างเซ็ง มันเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อย เอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยสนใจ ที่จะไปอะไรมากกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ยิ่งถ้าหากคุณเป็นคนโสดนะ ช่วงนี้ลุยเดี่ยวไม่สนใจใครแต่ถ้าหากมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วช่วงนี้ก็จะเบื่อ ภาระเบื่อแฟนเบื่อคนรอบตัวอยากพักผ่อนอยากไป อยู่คนเดียวเงียบๆอยากไปนั่งคิดอะไรเฉยๆเรื่อยเปื่อยไม่ก็ไปเที่ยวคนเดียว แบบคล้ายๆแบบไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยมีความอยากจะ <laughs> เนี่ยออกเดินทางไปคนเดียวอะไรอย่างงี้มากกว่าแบบอยากไปแบบเร่งด่วนด้วยนะไปแบบเร่งๆเลยไปแบบเร่งด่วนมากเลยด้วยบางคน ชอบการท่องเที่ยวเดินทางแล้วไปคนเดียวไม่บอกใคร ไปเองเลยแต่แนะว่าบอกไว้หน่อยละกันอย่างน้อยบอกที่บ้านบอกครอบครัวบอกคุณพ่อคุณแม่บอกเพื่อนบอกคนในครอบครัวของคุณแหละญาติพี่น้องบอกไว้นิดนึงว่าไปที่ไหนไปแค่นั้นพอแล้วแค่บอกให้เขารู้อยู่ที่ไหนเท่านั้นเขาจะได้ไม่งงหายไปไหน วันดีคืนนี้เอ้าหายจากบ้านเอ้าตามไม่เจอติดต่อไม่ได้อะเดี๋ยวจะมีเรื่องวุ่นวายกันขึ้นมาอีก โอเคเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอยากจะตั้งสมาธิ อยู่กับตัวเองอยู่กับงานของตัวเองที่ไม่ต้องให้ใครแม้แต่คนเดียวเข้ามาก้าวก่ายหรือยุ่งวุ่นวายเป็นช่วงที่อยากจะอยู่กับตัวเองจริงๆ อยู่ทำงานของตัวเองจัดการตัวเองดูแลตัวเอง มีแค่ตัวเองที่ต้องใส่ใจดูแลจริงๆในช่วงนี้เหมือนก่อนหน้านี้คุณเหนื่อยมาเยอะหรือเปล่ากับคนอื่น เลยกลายเป็นว่าเป็นช่วงนี้ที่ขอบ้างเหอะให้ได้อยู่กับตัวเองจริงๆไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใครอาจจะเป็นฟีลลิ่งประมาณอย่างนั้น โอเคเรื่องความรักผ่านเนาะ <laughs> มีแววว่าอยากดูคนเดียวมากกว่ามีคู่ซะงั้น ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพ เหนื่อยหน่อยนะ สุขภาพบอกเลย โอเค หลังขดหลังแข็งตัว โอ้ย คือช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่มีปัญหามาก สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะ แต่เริ่มไปตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ยันปีใหม่ ยันปีใหม่เลย เหนื่อย ไม่รู้ไปได้น่าจะได้ภาระได้งานเพิ่ม มันกลายเป็นว่าคุณใช้ร่างกายไปหนักมาก เพราะว่ามัน10ไม้เท้านี่คือแบกเต็มเหยียดแล้วอะ แบกแบบเต็มๆร่างกายคือใช้เต็มเหยียดมากๆแบบทำงานจนแทบจะน็อกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะ คุณเข้มงวดกับการจัดสรรเวลาและวินัยให้ตัวเองนิดนึง ในเรื่องดูแลสุขภาพแล้วมันจะดีกว่านี้ ไม่งั้นคุณเหนื่อยตาย เหนื่อยตายจริงๆดู The Death ขึ้นเลยนะ คุณระวังนะ มันจะปุบปับปุบปับ เอ้า ป่วยเข้าโรงพยาบาลเฉยอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ไม่ได้นะคุณ ยิ่งช่วงยุคนี้นะ คนป่วยกันบ่อยอ่ะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆ ยิ่งสุขภาพนี่ต้องดูแลให้ดีๆเลยนะ ถ้าหากเกิดเสียสุขภาพไปแล้วจะไปทำอะไรได้ใช่ไหม ถ้าสุขภาพเสียไปสักอย่างหนึ่งแหละ งานก็ไม่เดิน เงินก็ไม่ได้อะ ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีเป็นพื้นฐานไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวอะไรอะไรก็ตามมาเอง เดี๋ยวเงินก็มา เดี๋ยวงานก็มา ขอให้สุขภาพดีพร้อมลุยงานละกัน โอเค แล้วประคับประคองตัวเองให้มันผ่านอาทิตย์นี้ไปให้ได้ก่อนนะ งั้นก็จะค่อนข้างดีขึ้นแล้วแหละ โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์ให้ระวังเรื่องสุขภาพมากๆเลย กลัวอยู่ดีๆน็อกไง เห็นไพ่ขึ้นแล้วโอ้กังวลใจ ต่อไปเราไปดูเรื่องโชคลาภกันนะ อยู่ไหนวะ เอาไพ่ใบนี้ละกัน ใบนี้เลย เด่นดี กับใบนี้แล้วก็ใบนี้ อ้าว โชค บอกเลยว่าโชคลาภช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์ไม่มีนะ ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงอะไรทั้งสิ้นนะ ปลายสัปดาห์มี ปลายสัปดาห์เนี่ยมีโชคลาภเข้ามา บอกเลยว่าได้มาจากการน่าจะพึ่งพาอะไรบางอย่างที่ จะบอกพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่จะบอกว่าพึ่งพาสายมูก็ไม่เชิงเหมือนจะสายมู แต่มีการพึ่งพาอะไรที่เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุ ขอเปิดเพิ่มนิดนึง โชคลาภมี แต่บอกเลยนะ บางคนถ้าหากได้มาจากทางที่มันไม่ขาวอะ ไม่ขาวไม่สะอาดอะ บอกเลยมันเตรียมที่จะเสียมากกว่าได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะ ถ้าคุณอยากได้โชคลาภจริงๆนะ ยังไงการที่ได้มาซึ่งทรัพย์อันดีงามและมันไม่ละเมิดกฎของธรรมชาติ กฎของจักรวาล มากเกินไปแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้คุณทีหลัง แนะนำเลยว่าพยายามทำบุญที่มัน เป็นบุญจริงๆอ่ะเป็นสายขาวเป็นทางพุทธเลยจะดีที่สุด ช่วยเหลือผู้อื่นทำด้วยความเต็มใจหรือทำบุญกับ พระ กับเจ้าอะไรเงี้ยทำบุญกับพระสงฆ์ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือทำบุญคือการที่จะได้ทรัพย์มามันขึ้นอยู่กับทานบารมีของคุณนะเพราะฉะนั้นอยากได้ทรัพย์มาเยอะๆ คุณจะขาดทานไม่ได้เลยขาดการทำทานไม่ได้เลยทานที่นี่ไม่จำเป็นต้องเงินอย่างเดียวนะ บางทีให้ความรู้ใช้ความสามารถในการช่วยคน หรือแม้กระทั่งให้คำแนะนำ หรือถ้าหากเกิดใครอยากได้อะไรโอเคคุณพอช่วยได้ก็หยิบยื่นให้ช่วยเหลือให้อะไรอย่างเงี้ย อย่างหรือบางทีอย่างน้อยให้ความสบายใจกับ คนที่เขาเดือดร้อนอยู่หรือเขาอึดอัดใจอยู่ ทำไปเถอะถือว่าเป็นทานบารมีสะสมไปเรื่อยๆสุดท้ายพอวันหนึ่งส่งผลนะคุณโชคลาภมาไม่เคยขาดสายบอกเลย ส่วนใหญ่เคยเห็นว่าคนที่เป็นประมาณเนี้ย ทานบารมีแน่นๆหน่อยอะไรเงี้ยลำบากไม่นานเหมือนจะขาดมือเงินขาดมือก็ไม่ขาดแล้วพวกนี้จะได้โชคมาเรื่อยๆจะน้อยจะมากก็ได้มาเรื่อยเท่าที่เคยสังเกตนะคะอันนี้เล่ากรณีที่เคยเจอให้ฟังเพราะฉะนั้น บุญ ทานบารมีเลยถ้าอยากรวยต้องทำทานนะแล้วอยากจะได้ทรัพย์แล้วทรัพย์นั้นอยู่เย็นๆคุณต้องรักษาศีลนะ อย่างน้อยศีลห้านะ อย่างน้อยศีลห้านะพยายามโดยเฉพาะ ถ้าเรื่องทรัพย์เน้นๆคือข้อ2ข้อ4ด้วยอีกอย่างเอาข้อ5ด้วยเอาข้อจริงก็ควรจะรักษาให้ครบทุกข้อเพราะว่าเขาจะเป็นกำลังเสริมกัน ทั้ง5ข้อเขาจะเสริมกันทั้งหมด แล้วก็ กำลังของศีลเนี่ยจะมารักษาให้ทรัพย์ของคุณอยู่ร่มเย็นอยู่นานได้ง่ายอันนี้คือบอกไว้เลยไอ้นี่อยู่ดีๆไม่ใช่มาพูดนะมันเป็นกฎ คือกฎของธรรมชาติเขาคืออย่างนี้ จะมาบอกเอ้ยอะไรศีลห้าก็ทางพุทธไงอย่างเดียวไงอะไรแต่คือ มันเป็นกฎของธรรมชาติแล้วพระพุทธองค์ท่านก็คือเอากฎที่มีอยู่จริงๆตามธรรมชาติเนี่ย ท่านมา สอนมาบอกให้พวกเราได้ทำตามอันนี้คืออย่างนั้นนะจ๊ะโอเคเพราะฉะนั้นโชคลาภ ถ้าหากใคร อยากได้จริงๆ ถ้าหากใบเนี้ยขึ้นมานะ พยายามไปสวดมนต์ขอพรเพราะท่าทางน่าจะมีใครที่ช่วยอยู่ มีใครที่ช่วยอยู่แน่นอน แต่พยายาม ระวังด้วยเวลาคุณขอกับใคร ดูดีๆ กลัวเดี๋ยวไม่ใช่มาติดหนี้แล้วต้องไปตามใช้ให้เขาอ่านเลยค่ะนี่จบ อ่านเลยอ่ะ เหนื่อยเลยอ่ะบอกเลย อันนี้เตือนไว้สำหรับถ้าหากใครที่ชอบสายแบบสายมูเลยนะ แต่บางคนมูแบบออกเทาแล้วบางคนไปดำอะไรเงี้ย บอกเลยระวังนะ ไพ่ขึ้นมาว่าไปขอเขาเขาให้มาติดหนี้ต้องตามใช้ให้เขาแบบหลังแอ่นเลยนะคุณ บอกเลย อะไรที่ได้ด้วยตัวเองดีกว่า สวยๆ สบายกว่าเยอะ ทานบารมีตัวเองอะสร้างเข้าไป รับรองโชคลาภไม่ไปไหนเดี๋ยวก็มา โอเค อันนี้ไพ่ขึ้นก็ว่ากันตามหน้าไพ่นะจ๊ะ ในเรื่องโชคลาภ โอเค เรียบร้อยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้เลย หรืออยากแนะนำติชมอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกัน สำหรับสัปดาห์นี้ <laughs> ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ